เสริมอุปกรณ์ประกอบอาชีพกันค่ะ นอกเหนือจากเครื่องเย็นแล้วนะคะ มาเปิดตัวตู้อุ่นร้อนตัวใหม่ของ Whirlpool กันเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ตัว SS120W นะคะ ตัวนี้เป็นสแตนเลส 304 อย่างดีทั้งตัวเลยนะคะ บอกเลยว่าวัสดุโหความคงทนแข็งแรงนี้นั้นน่าสวยงามมากๆ แล้วตัวกระจกหนามากๆนะคะ สามารถโชว์สินค้าเป็นกระจกรอบด้านเลยนะคะ บานเปิดปิดจะอยู่ด้านหลังสำหรับตู้อุ่นร้อนของเรานะคะ ของ Whirlpool รับประกันคุณภาพดีที่สุดแน่นอน ของเราทำความร้อนได้จริงนะคะ ได้ตั้งแต่ 30 ถึง 90 องศาเลยนะคะ เยอะมากๆนะคะ จะไม่ใช่แค่ตู้ร้อนธรรมดาที่ปล่อยความร้อนจากไฟนะคะ อันนั้นอาจจะไม่เพียงพอสำหรับบางสินค้านะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยสินค้าที่ต้องคงความร้อนนะคะ ให้น่ารับประทานอย่างเช่นขนมปังทำสดใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ พายนะคะ ไก่ทอด ทาร์ตไข่ หรือว่าทุกอย่างที่อยากให้อุ่นร้อนเก็บไว้นะคะ สามารถอยู่ในตัวนี้ได้เลยนะคะ ปรับอุณหภูมิให้ตรงตามความต้องการได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะขนาดของเขาเนี่ยหน้ากว้างอยู่ที่ 68 เซนนะคะ ลึกด้านข้างอยู่ที่ 57 ส่วนสูง 59 เซนนะคะ สามารถตั้งบนเคาน์เตอร์สไตล์นี้ได้เลย บอกเลยสวยงามมากๆ แล้วก็โชว์สินค้าได้สวยงามมากๆ สินค้าใหญ่หรือเล็กได้หมดเลยนะคะ และภายในมีหลอดไฟสี warm ให้ด้วยบอกเลยว่าน่าใช้งานมากๆ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ บอกเลยว่าทำให้สินค้าเราน่ารับประทานยิ่งขึ้นแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ